โรงกลั่นน้ำมันอังกฤษค่ะกำลังทำเงินได้มากถึง 5 เท่า ซึ่งถือได้ว่ามากพอๆกับการกลั่นน้ำมันที่เคยทำในปีที่แล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้โมมาเล่าให้ฟังค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เจ้าของโรงกลั่นน้ำมันนะคะ สามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้น นั่นก็คือปริมาณน้ำมันดิบไม่เพียงพอต่อการที่จะนำไปกลั่นเป็นน้ำมันเบนซินและดีเซลค่ะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นตัวผลักดันที่ทำให้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงสูงขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์อีกปัจจัยหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆของยุโรปเนี่ยเขาก็มาจากโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียค่ะ ซึ่งเมื่อมีการใช้มาตรการคว่ำบาตรก็ทำให้เกิดภาวะอุปทานน้ำมันขาดแคลน โดยเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ เราได้เห็นว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในอังกฤษเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในรอบ 17 ปี และค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันรถคันหนึ่งในอังกฤษมากกว่า 100 ปอนด์เป็นครั้งแรก นับเป็นการเพิ่มต้นทุนต่างๆให้กับผู้ใช้รถที่จะต้องแบกรับ นอกจากนี้ที่ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงแพงขึ้นก็เชื่อมโยงกับราคาน้ำมันดิบที่มีราคาสูง โดยปัจจุบันค่ะอยู่ที่มากกว่า 120 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ซึ่งมีสาเหตุมาจากความกังวลว่าสงครามยูเครนจะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงน้ำมันจากรัสเซียได้ทำให้ผู้ผลิตน้ำมันทำกำไรได้มากขึ้นเป็นหลายพันล้านปอนด์และทำให้รัฐบาลอังกฤษต้องเรียกเก็บภาษีลาภลอย ราว 5,000 ล้านปอนด์จากบรรดาผู้ผลิตน้ำมันในแถบทะเลเหนือเมื่อสักครู่นะคะอาจจะได้ยินโมพูดถึงภาษีลาภลอยเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ภาษีลาภลอยเนี่ยก็คือการที่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งได้กำไรมาโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คนที่เสียภาษีนี้นะคะก็คือเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการที่ได้กำไรมามากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะการเรียกเก็บภาษีลาภลอยในประเทศไทยเนี่ยถูกใช้กับธุรกิจประเภทอสังหาริมทรัพย์ ในขณะที่บริษัทโรงกลั่นน้ำมันนะคะที่เปลี่ยนน้ำมันดิบเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้ทำกำไรกันอย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวค่ะโดยนักวิเคราะห์ข้อมูลจากบริษัท OilX ค่ะ ถึงกับบอกว่าโรงกลั่นน้ำมันต่างๆกำลังพิมพ์เงินอยู่ในขณะนี้ เป็นกำไรที่มากกว่าที่พวกเขาเคยเห็นซะอีก โดยการขาดแคลนน้ำมันดิบที่จะนำมาสู่กระบวนการกลั่นส่งผลให้กำไรการกลั่นน้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างมาก ยกตัวอย่างจากตัวเลขของ British Petroleum หรือว่า BP ซึ่งเป็นเจ้าของโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งในยุโรปและสหรัฐอเมริกา แสดงผลการวัดกำไรการกลั่นน้ำมันของบริษัทเพิ่มจาก 7.7 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเป็น 35.7 ดอลลาร์สหรัฐในปีที่ผ่านมายังไงก็ดีค่ะ เจ้าของธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันใหญ่ๆ เขาก็ออกมาบอกว่าโรงกลั่นน้ำมันไม่ได้เป็นคนกำหนดราคาส่วนต่างของการกลั่นน้ำมันเอง แต่ราคาน้ำมันจะสูงหรือต่ำค่ะถูกกำหนดโดยตลาด ว่ามีปริมาณที่หาได้มาเท่าไหร่ และคนซื้อหรือว่าคนใช้จะต้องจ่ายเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องร้อนๆของราคาน้ำมันที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ ติดตามกันวันต่อวันเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับการใช้ชีวิตประจำวันมากเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าครั้งหน้ามีอะไรดีๆมาให้ติดตามกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด Subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ มี TikTok ก็อย่าลืมไป follow กันค่ะ ที่สำคัญสามารถพูดคุยกับเราได้ง่ายๆผ่าน LINE OA ค่ะ เพียงแค่พิมพ์ @AECConnect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่ายๆแล้วสำหรับวันนี้โมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ